วันนี้ มาตรวจ พี ซี อาร์ test ก่อนขึ้นเครื่องกับ เอ่อมันต้องใช้ผล เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ ก่อนก่อนเวลาขึ้นเครื่อง ขึ้นก่อนเวลาขึ้นเครื่องแรกที่เราจะขึ้นจากต้นทางนะ ไม่ไม่ว่าเราจะ transit อะไรกี่ชั่วโมงอะไรแต่คือเขานับ flight แรกที่เราขึ้นเครื่องอ่ะก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็รอรอผล รอผลประมาณสิบเอ่อเจ็ดแปดประมาณไม่ไม่ถึงสิบชั่วโมงอ่ะ อาจจะห้าหกชั่วโมงเนี่ยเขาจะส่งให้ในอีเมล แต่ถ้าต้องการให้เขาปริ้นเป็นกระดาษอะไรให้ก็คือต้องกลับกลับมาเอาที่เขาอีกทีก็ได้
อืม
เออก็
อันนี้เท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้ที่โรงแรมเท่าไหร่
ถ้าเกิดที่โรงแรมเขาคิดเก้าร้อยแต่คือว่ารถเขาจะมาตรวจให้ที่โรงแรมเลย เราไม่ต้องเดินแต่นี้จริงเราก็เดินทะลุซอยมานิดเดียวไม่ไกล
มันมีเยอะแยะเนาะ
มีทั่วไปเลยมีแบบยิ่งถนนแถว Freedom Square แถวอะไรน่ะโอ้โห ร้านนี้เยอะแยะเดินไปก็เจอ พี ซี อาร์ เดินป้าย พี ซี อาร์ เต็มไปหมดเลย
แต่ร้านนี้เขาดีเนาะ เมื่อกี้เรามาตรวจแล้วเขาแบบ
เออเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นๆค่อยมาแล้วอีกวันก็ค่อยมาเอาผลเพราะว่าเราเราบินตอนตีสอง
จริงๆจะให้มาวันที่เจ็ดด้วยซ้ำ
เออ เออเราเราบินวันที่แปดตีสอง
แต่เราแบบ เราเป็นประเภทว่าเอาเอาเร็วอุ่นใจไว้ก่อน
เออ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
เออเดินนิดเดียว โอเค
ตอนนี้เรามาตรวจโควิดนะ
And tomorrow you you print paper for me.
คะ
Yeah, in the morning we can, yeah.
Okay.
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง จริงๆเรานัดเขาตอนหกโมงเมื่อวานนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปธุระต่อเราก็เลยมาละ แล้วเขาบอกว่าผลจะได้ประมาณเที่ยงคืน ขอ เอกสารที่ต้องกรอกก็จะมี ก็แบบกรอก ชื่อ ชื่อหมายเลข
And have a look.
พาสปอร์ต แป๊บนึงเบอร์โทรศัพท์ อีเมล อะไรพวกนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบ
ต่อหนึ่งคน
คนละหกร้อยห้าสิบ
Frontal, don't move, don't move.
โอเค
เอาใกล้ๆไหม
Second. Uh-huh. From us, open. Yeah.
โอ้
Mm-hmm. That's all.
Finish.
Yeah.
จมูกก่อนใช่ไหม
จมูกก่อนจมูก เออสูดเข้าไป
Don't move. From the nose, I will say.
อ่าค่อยๆพ่นออกมา
Second. Mm. Okay.
เอาแลบลิ้นลงด้วย
Uh-huh. Uh, that's all.
โอเค
อันนี้เรามาเอาใบนะคะ เรียบร้อยแล้ว โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไปนะ
อ่า คิดเงินเพิ่มไหมมาขอใบ
ไม่คิด
เมื่อคืนเขาแจ้งไว้ประมาณกี่โมงเรามาตรวจ
เอามาตรวจ
สามโมงครึ่งสี่โมง
ประมาณสามโมงสี่โมงเย็นเนี่ยแล้วก็เขาแจ้งมาในอีเมลตอนเที่ยงคืน
เป๊ะเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
ก็ตรงเวลาดิเขาบอกว่าเที่ยงคืนจะแจ้ง
โอเค
แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็มาเอาใบ
ใบนี่น่าเอาไปโชว์ที่สนามบินเหรอ
ก็เพื่อความชัวร์ไม่รู้ไงแต่เขาก็มีในอีเมลมันก็มีส่งมาแต่เราก็ให้เขาปริ้นให้ก็โอเค
อ๋อ โอเคค่ะ อ่าได้เวลากลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ ไฟล์เราบินตีสองนะคะ จะมีร้านเปิดอยู่นิดหน่อย แต่ส่วนมากจะเป็นร้านของฝากนะคะ ของกินแทบไม่มีเลยนะคะ จะมีแค่ร้านน้ำตรงนี้ แล้วก็เป็นพวกสลัดนิดหน่อย แล้วก็ เอ่อที่นอนมีกว้างขวางนะคะ แต่ว่าอันตรายนิดนึง เพราะว่าจะมีคนจรเดินขอเงินอยู่นะคะ เก็บของให้ดีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะต้องมาต่อแถวตรงนี้ให้เขาตรวจเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ เราถึงจะไปเช็คอิน ตรงนี้นะคะที่เขาตรวจเมื่อกี้คือ พาสปอร์ตก่อน แล้วก็ ใบ พี ซี อาร์ test แล้วก็ Thailand Pass อะไรสักอย่างนึงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปถามแฟน แค่เนี้ย แล้วก็ผ่านแล้ว แต่ของคนอื่นน่ะนานมาก บางคนเหมือนมีปัญหา รอนานมาก ของเราถ้าเตรียมเอกสารพร้อมก็แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เช็คอินได้เลย เหมือนเดิมนะคะ Thai Pass Boarding Pass แล้วก็ผลตรวจ พี ซี อาร์ นะคะ กับภูเก็ตนะคะ รอบนี้
He he not not check.
สวัสดีครับ ถึงประเทศไทยแล้วครับ กองเลยครับ มายืนต้อนรับทำอะไรครับ ทำความสะอาดมั้ง มาถึงแล้วนะคะ ก็นี่เก้าอี้เรียงราย ถึงแล้วนะคะ อ่า เราก็ ผ่านจุดตรวจเอกสาร แล้วก็ ตรวจตม.เดี๋ยวเอากระเป๋าออกไปนั่นแหละจ้ะ มาถึงไฟล์เช้านะคะ ก็บอแบคนยังกองกันอยู่ตรง ที่ตรวจเอกสารอยู่นะคะไป แล้วเราก็เอาเอกสารมาให้เขานะคะ กับพาสปอร์ตนะคะ ออกมาก็จะต้องมาตรวจกันตรงนี้ นี่นะคะ
อ๋อตรวจเอง
อ๋อ แล้วก็ออกมาตรงนี้นะคะ อ๋อ เราก็จะมารอรับนะคะ
ซี เอ Hotel ค่ะ ชิโนค่ะ ชิโน
อ๋อ ก็มานั่งรอตรงนี้
เจ็บนะ
เจ็บไหม
เออผมก็แต่ไปลึกกว่ามันน่าจะลึกกว่า
มันจะลึกอยู่ แต่เจ็บไหมมันก็ไม่ได้เจ็บแบบเจ็บ
เจ็บมัน
แล้วก็ไม่ไม่ได้แสบ
เออ อะไรเขาว่าจะจีบอะเราร้องมันแบบ <laughs> จริงอย่างเงี้ย
ก็สะดวกสบายนะคะ เขาก็จะมีพนักงานมารอ แล้วก็นั่งรอข้างนอกแป๊บหนึ่งรอเพื่อที่จะให้รถมารับ แล้วก็ไปส่งโรงแรม อืม ดีค่ะ ออกจากสนามบินนะคะ ก็จะได้ใบนี้มานะคะ ก็เอาสแกนนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูล แล้วก็รอแบบร้อนรนไปนะคะ ล้วงจมูกไปเจ็ดโมง ผลจะออกประมาณห้าโมงถึงหกโมงนะคะ ของแฟนเราเนี่ยห้าโมงก็ออกแล้ว ส่วนของเราเนี่ย เฮ้ย เลขพาสปอร์ตกับอีเมลนะคะ เสร็จแล้วเรากดไป
ถ้ามามันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลด
ถ้ายังไม่ ถ้ายังไม่มามันก็จะขึ้นแบบให้รอก่อน
ไม่มามันก็จะขึ้นให้รอ รอ report กดดาวน์โหลด เปิด พี ดี เอฟ ปึ๊บก็จะขึ้นมานี่ไง
อะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นสีแดง
ไหน เฮ้ย ทำไมของแม่มีอ่ะ
ๆ นั่น วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ
สิบ ตอนนี้เรา
เรามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ได้ เรามาถึงภูเก็ตตั้งแต่วันที่เก้าละ แล้วก็ กักตัวหนึ่งวันรอผลเมื่อวานแต่มันดันมีปัญหา ว่าผลของคนนึงเนี่ย ผ่านไม่มีอะไรแต่อีกคนนึงเนี่ยดันขึ้นว่ามีเชื้ออะไรไม่รู้หนึ่งอัน แต่ก็แจ้งว่าแบบยังไม่ทราบยังยังไม่สามารถบอกได้ว่าผลเป็นบวก
อีกคนที่ว่าก็คืออีฉันเองนะคะ
ต้องต้องขอ ใช่ต้องขอตรวจใหม่ เราก็เลยต้องเสียเวลา ตรวจใหม่ก็คือเขาบอกพรุ่งนี้เขาจะมาตรวจที่โรงแรมสิบโมงเราก็เลยต้องเสียเวลาอยู่โรงแรมอีกวันหนึ่ง
แล้วก็ทิ้งตั๋ว
ก็เออแล้วก็ต้องทิ้งตั๋ว
ของวันนี้ไป
ตั๋วบินกลับตอนแรกเรามีไฟล์กลับเชียงใหม่วันนี้ตอนสิบโมงเช้าก็ต้องทิ้งไป แล้วก็ตรวจตอนเช้าสิบโมงที่ห้อง แล้วเมื่อกี้ตอนสี่โมงเย็นผลก็ออกมาก็เป็นลบไม่มีอะไร
แต่วันนี้ได้ผลเร็วนะ
เออ ก็ตอนนี้เย็น ก็เลยออกเราก็ออกไปข้างนอกได้ละเพราะผลเป็นลบทั้งสองคน
ก็
ก็เดี๋ยวว่าจะไปหาอะไรกิน
สองวันเกือบสองวัน
หา ใช่ เมื่อวานก็อยู่ในห้องทั้งวันวันนี้ก็ทั้งวัน
อันนี้ยังได้ออกมาเอาแก๊ปแต่เรานี่ไม่ได้ออกเลย
จน ก็ อ่ะ เดี๋ยวต้องหาบุฟเฟ่อะไรกินเลยดีกว่าครับ
หาข้าวกินมื้อหนึ่งนะคะ ก่อนกลับ โอเค เราพักกันที่ เปอรานากันนะคะ ชื่อจะแปลกๆนิดนึง เรามาพักที่นี่ครั้งที่สองแล้ว
ก็ห้องเขาก็ดีนะขนาดห้องเขาใหญ่ดีมีพื้นที่เยอะดีแล้วก็อยู่ติดถนน
เนี่ยห้องเราตรงนี้เลย
เอออันนั้นก็เซ็นทรัลอยู่ข้างหน้านั้น
เดินไปเซ็นทรัลได้
เดินไปเซ็นทรัลได้
เคยเดินมาแล้วนะคะ
เออมีสระว่ายน้ำ ราคาก็ไม่แพง
สระว่าย สระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางนี่นิดเดียว
ห้อง ห้องธรรมดาก็หลัก ร้อยอ่ะแต่ห้องเราเอาห้องใหญ่สุดของเขามันมีแยกแยกเป็น รับแขกกับโต๊ะกินข้าวแล้วก็แยกห้องนอนเป็นสองห้อง ก็ตกคืนละพันต้นๆอยู่ที่ช่วงช่วงโค
อ่าแล้วก็อันนี้รับอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไออะไรนะเราเที่ยวด้วยกัน Test and go อะไรอย่างเงี้ยได้หมด
อ่า ก็ลองดู แต่บอกก่อนนะห้องเราเนี่ยข้างหน้านี่คือแบบ รถมันจะวิ่งเร็วอ่ะ มันอาจจะมีเสียงรถเนี่ย มันจะดังหน่อย
แต่ห้องใหญ่เขาจะมีอยู่ห้องเดียวก็คือด้านหน้าโรงแรม
ใช่
แต่ก็เสียงรถวิ่งดังหน่อยนะ
ถ้าเป็นคนแบบขี้สะดุ้งหรือว่าขี้รำคาญไม่แนะนำนะคะ ให้ไปนอนห้องข้างหลังดีกว่า